Pride Month เดือนสุดพิเศษนี้ สายแฟชั่นสายกินต้องห้ามพลาด
TTC Motor ยกความพรีเมียมมาไว้แล้วที่โชว์รูม จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะโมโมโกะ Bag and Shoe Spa นะคะ มีรองเท้าค่ะ จิวเวลรี่ เข็มขัด แล้วก็นาฬิกาค่ะ แล้วก็งานซ่อมต่างๆค่ะ สามารถพบกับโมโมโกะได้ในงาน TTC Motor ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชลิสาศรีสุพัฒนากิจค่ะ เป็นเจ้าของร้านโบค่ะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยนะคะ ความสดใหม่ก็คือ priority ของร้านเรา เราจะนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ คุณลูกค้าสามารถรับสินค้าที่เหมือนได้ไปทานที่ญี่ปุ่นได้เลยค่ะ เมนูขายดีของเราเลยนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าจะต้องเป็นอูนินะคะ เพราะเราจะนำเข้าและประมูลอูนิสดๆเลยนะคะ รอบต่อรอบเลย คุณลูกค้าสามารถ request ได้ว่าชอบรสไหนพันธุ์ไหนแบรนด์ไหนนะคะ เราสามารถจัดให้ได้หมดเลยค่ะ เราจะมีช่องทางนะคะเป็น ไลน์ โอ เอ กับ Facebook นะคะ ไลน์ โอ เอ นะคะ at b o w l e s t สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ B O W L ค่ะ สามารถพบกับโบได้นะคะ ที่งาน TTC Motor นะคะ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ
พบกับทั้งสองความพรีเมียมได้ในงาน
ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ TTC Motor เราพบกันนะคะ
เจอกันค่ะ
TTC Motor